จะโดนไหมจะโดน
แผ่นป้ายแรกเปิดครับ น้องต้นน้ำป้ายแรกเปิดครับ น้องต้นน้ำ โอ้โหตอนนี้น้องดาวน้องดาวหน้าขาวโบ๊ะเลย สายนี้จะเป็นสายที่หกต่อเนื่องจากเทปที่แล้วเลยนะครับผมรับกันเลย อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องวิสารัตน์ค่ะ
โอ้ขอชื่อเล่นดีกว่าค่ะ
ชื่อการ์ตูนค่ะ
ชื่อการ์ตูนหนูเหมือนปลาการ์ตูนเลยไหมคะเนี่ย เหมือนปลาการ์ตูนเลยไหมคะอืมน้องน้องน้องการ์ตูนอยู่จังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพอ่าทีนี้น้องการ์ตูนทราบกติกาของเรายังเอ่ยแผ่นป้ายอ่างั้นเลือกมาเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเลือกมาเลยค่ะ
สี่
สี่
หก
หก
หนึ่ง
หนึ่งอ่าขอให้น้องการ์ตูนได้หางนางเงือกนะคะแต่ก่อนจะไปหาแต่ก่อนจะไปเอาหางนางเงือกนโบทมีกติกาเพิ่มนิดนึงอยากให้สนุกมากขึ้นนโบทให้น้องการ์ตูนเลือกวีคิดสมายสามคนอ่าแต่ถ้าถ้าน้องการ์ตูนเลือกมาแล้วปุ๊บแล้วน้องการ์ตูนเปิดแผ่นป้ายไม่ถูกน้องวีคิดสมายสามคนนี้จะต้องโดนปะแป้งขาวเลยเออเลือกมาเลยค่ะสามคน
น้องดาว
น้องดาวแสดงว่าน้องการ์ตูนอยากให้น้องดาวโดนปะแป้งน้องดาวแล้วใครอีกคะ
น้องสิงโตค่ะ
น้องสิงโต เฮ้ยอีกคนนึงค่ะ
ไม่นะ
น้องต้นน้ำ งั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นกันแผ่นป้ายแรกเลยนะคะน้องการ์ตูน ตึงตึงตึงน้องดาวจะโดนปะแป้งหรือว่า น้องการ์ตูนจะได้มีสิทธิ์ลุ้นหางนางเงือก
จะโดนไหมจะโดน
แผ่นป้ายแรกเปิดครับ
น้องต้นน้ำจะโดนไหมจะโดน
แผ่นป้ายแรกเปิดครับ
น้องต้นน้ำ น้องต้นน้
โอ้โหตอนนี้น้องดาวน้องดาวหน้าขาวโบ๊ะเลยโอ้ยแต่ไม่เป็นไรนะคะน้องการ์ตูนไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวนะโบ๊ทจะเอาสกุชชี่ให้โอเคไหมคะอ่าเรามา ลุ้นป้ายต่อไปเลยดีกว่าค่ะ ว่ามีสิทธิ์หรือเปล่า เบอร์สี่นะคะน้องการ์ตูน เปิดครับ น้องดาว น้องสิงโตรอดการปะแป้งไปได้เนี่ย ต่อไปต้นน้ำ
โอ้น้ำต้องต้องโดน
เรามาลุ้นแผ่นป้ายสุดท้ายเบอร์หกนะคะว่าจะเป็นอะไร
ลุ้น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  หลับตาค่ะ
เปิดครับ สิงโต เปิดครับ สิงโต เปิดครับ สิงโต น้องการ์ตูนปะแป้งอีกแล้วโอ้ยแต่ไม่ต้องเสียใจน้องการ์ตูน นะโบ๊ทมีสกุชชี่ให้ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
อยากคุยกับใครไหมคะ
เขาเขาจะงง
อยากคุยกับน้องดาวค่ะ
อยากคุยกับน้องดาวน้องโอ้โหน้องดาวบอกว่าตอนเนี้ยน้องการ์ตูนอะทำหน้าน้องดาวขาวโบ้เลยอะ เอาคุยหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ
อ้าววางไปแล้วน้องๆหนูๆห้ามทิ้งเบอร์โทรและที่อยู่เด็ดขาดเลยนะครับผมเพราะมันจะเป็นอันตรายต่อตัวน้องๆเองอ๋อ
อ้าว
เดี๋ยวนะโบ๊ทจะติดต่อกลับไปเองครับผมและถ้าใครสงสัยอยากติดตามเบอร์อะไรต้องติดตามที่เพจ Lovely Kids ครับผมสายต่อไปของเรามาแล้วครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ออมแอมค่ะ
ออมแอมออมแอมเมื่อกี้โทรมาแล้วเหรอลูก
หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
ค่ะ
อันหนึ่งค่ะ
สามค่ะ
สามค่ะ
แล้วก็อะไรอีกอะ แล้วก็หกค่ะ
แล้วก็หกอ่าหนึ่งสามหกนะคะแต่ตอนนี้นะโบ๊ทจะเพิ่มกติกาให้สนุกสนุกกับพวกเรานิดนึงคือนะโบ๊ทจะให้เลือกพวกเดอะแก๊งวีคิดสมายสามคนอ่าถ้าเกิดน้องออมแอมเลือกเบอร์ในป้ายมาแล้วไม่ถูกเนี่ยวีคิดสมายสามคนนี้จะโดนปะแป้งอืมเลือกเดอะแก๊งของเรามาสามคนได้ไหมคะอย่าให้ใครโดนปะแป้งเออ น้ำปิงนะอ่าใครอีก น้ำ
น้ำปิงแล้วก็อะไร
น้ำปลาเหรอลูกอ๋อน้องดาว
ดาว
ดาว
น้ำปลา
น้ำปิงน้องดาว
แล้วใครอีกคนหนึ่ง
ปิงน้องดาวสิงโตค่ะ
โอ้โห จะโดนหรือเปล่าจะโดนหรือเปล่า
ผมโดนแน่นอนอย่าพึ่ง
งั้นเราไปลุ้นแผ่นป้ายแรกกันเลยดีกว่าเนาะน้องแอมเนาะ
ผมโดนแน่นอน
โอเคไหมคะลุ้นแผ่นป้ายแรกเลยว่าน้องแอมจะได้หางนางเงือกไปหรือเปล่า ช่วยกันลุ้นนะลูกช่วยกันลุ้นนะลูก เปิดครับโอ้โหแผ่นป้ายแรกเป็นน้องต้นน้ำเปิดครับโอ้โหแผ่นป้ายแรกเป็นน้องต้นน้ำเปิดครับโอ้โหแผ่นป้ายแรกเป็นน้องต้นน้ำพี่น้ำปิงตอนนี้หน้าขาววอกเลยเป็นลิงเลยโอ้ตายแล้ว
ค่ะ
ค่ะเนี่ยมาลุ้นป้ายเบอร์สามกันต่อเลยจะเป็นใครน้องดาวจะโดนปะแป้งไหมหนึ่ง เปิดครับผม น้องดาวโอ้โหน้องดาวโลกปะแป้ง
น้อง มา
เราขอช่วยลุ้นแผ่นสุดท้ายดีกว่าว่าน้องสิงโตจะโดนปะแป้งหรือเปล่าเบอร์หกนะครับ
ไม่ดูไม่
ขาย
แผ่นสุดท้ายแผ่นสุดท้ายเปิดครับ
น้อง
น้องสิงโต เปิดครับ
น้อง
น้องสิงโต เปิดครับ
น้อง
น้องสิงโต
สิงโตได้ตัวเอง
ชื่อสิงโตได้ตัวเองแต่ต้องโดนปะแป้งครับโอ้โหหน้าขาววอกเลย
เรา
น้องแอมอยากคุยกับใครไหมเอ่ย
หล่อ
ยังไงก็ขอขอบคุณน้องแอมมากนะคะที่มาโทรมาร่วมสนุกกับเราวันนี้ค่ะเดี๋ยวนะโบ๊ทติดต่อกลับไปเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รับสายต่อไปเลยครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่าชื่อน้องพิจิค่ะ
ขอชื่อเล่นได้ไหมลูก
ชื่อพิจิค่ะ
พฤพฤศจิใช่ไหมลูก
ใช่อ่ะจ้ะ
พฤศจิกายนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อ๋อโอ้ชื่อแปลกจังเลยนะโบเพิ่งเคยได้ยินนะเนี่ยอ่าน้องพฤศจิทราบกติกาของเรายังลูก
ยังเลยค่ะเพิ่งโทรมา
ยัง อ๋อกติกาของเราก็คือเรามีหกแผ่นป้ายนะและจะมีน้องดาวอยู่สามแผ่นป้ายอ่าถ้าน้องพฤศจิเลือกได้น้องดาวหมดเลยสามแผ่นป้ายน่ะน้องพฤศจิได้หางนางเงือกไปเลยอยากได้ไหมลูก
อยากได้ค่ะ
อ่างั้นเลือกมาเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเลือกเบอร์อะไรคะ
เอาหกแผ่นป้ายอันไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่เลือกมาสามแผ่นป้ายค่ะแต่ต้องให้เป็นน้องดาวหมดนะเปิดมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเลือกมาสามแผ่นป้ายค่ะ
เอาเอาเอาสองค่ะ
เอาสองอ่าอีกสองแผ่นป้ายค่ะ
สองสามค่ะ
สามใช่ไหมลูก
สองสาม
สองสามและอีกหนึ่งแผ่นป้ายค่ะ
หกค่ะ
หกอ่าเรามาลุ้นกันแต่นโบทจะเพิ่มกติกาความสนุกนิดนึงอยากให้น้องพุจิเนี่ยเลือกวีคิดสมายสามคนอ่า เลือกมาสามคนแล้วน้องวีคิดสมายสามคนนี้จะโดนอะไรใช่ค่ะเลือกมาเลยค่ะสามคน
มีสมายสามคนเหรอคะ มีน้องดาว
อ่าน้องดาว
ดาว
แล้วก็ น้องเสื้อแดงชื่ออะไรคะ
น้องพี่กีตาร์
โอ้
พี่กีตาร์พี่กีตาร์ และอีกคนนึงค่ะ
น้องเสื้อขาวค่ะ
น้องสขาวต้นน้ำอ่าเรามาดูกันเดี๋ยวเราไปติดตามว่าน้องสามคนนี้จะโดนอะไรเนาะเดี๋ยวเรามาเปิดแผ่นป้ายแรกกันก่อนแผ่นป้ายเบอร์สองนะครับแผ่นป้ายแรกได้แก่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 ช่วยกันลุ้นด้วยนะคะน้องพิจิ
ตัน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 
เปิดครับ น้องดาวโอ้ย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วคน
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยเบอร์สามเลยเบอร์สามเลยแผ่นป้ายต่อไปเลย
มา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 
ช่วยกันลุ้นช่วยกันลุ้นจะได้ป่ะจะได้หานางเงือกไหมจะได้หานางเงือก
มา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 
เปิดครับ
น้อง
น้องดาว
โอ้โหนึกว่าจะโดนซะอีก
อุ้ย เอ้ยน้องพุจิโอ้ยนมดดีใจด้วยเลยเนี่ยถ้าได้เนี่ยอ่ะมาดูแผ่นป้ายสุดท้ายเลย
นี่เหรอคะ
น้องดาวหรือเปล่าน้องดาวหรือเปล่าน้องดาวหรือเปล่าน้องดาวช่วยกันลุ้นเปิดครับ
สิงโต
น้องเปิดครับ
สิงโต
น้องพุจิเปิดครับ
สิงโต
น้องพุจิ พลาดไปแผ่นป้ายเดียวเอง อะไรนะคะ พลาดไปแผ่นป้ายเดียวเอง อะไรนะคะ
ตกลงได้ไหมคะ
พลาดไปแผ่นป้ายเดียวค่ะแผ่นป้ายสุดท้ายเป็นชื่อน้องสิงโตอะค่ะโอ้โหเสียดายแทนเลยอะแต่ไม่เป็นไรนะโบ๊ทมีสกุชชี่ให้อ่าเป็นรางวัลปลอบใจเนาะ
ได้ค่ะได้
จากร้าน
ที่ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะจากร้านเมกะบางนา เอ้ยไม่ใช่จากร้าน Make in Japan ที่เมกะบางนานะคะเดี๋ยวนะโบ๊ทส่งไปให้เนาะ เดี๋ยวนะโบ๊ทติดต่อกลับไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โทรเดี๋ยวจะโทรกลับมาเบอร์นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่จะบอกว่าพี่ฟังใครน้องดาวมากเป็นเอฟ
อ่ะ
ซี น้องดาวค่ะ
อยากคุยไหมล่ะลูก
ค่ะ
อ่ะคุยกันคุยกับพี่วิจิหน่อย พี่หรือน้องนะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
สี่สี่ขวบค่ะ
สี่ขวบโอ้เฮ้ยเสียงเพลงคุ้นๆเมื่อกี้นี้เหมือนเปิดพวกเราอยู่เลยใช่ไหม
เปิดแผ่นป้ายอยู่
อ๋อ
น้องตัวน้อง
สี่ขวบ น้องวิจิอยู่จังหวัดไหนลูก สายต่อไปเลยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
เด็กมาเล่นกิจกรรมใช่ไหมคะ
ค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อยิ้มค่ะ
ชื่อยิ้ม น้องยิ้ม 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 น้องยิ้มอายุเท่าไหร่เอ่ย
เออแปดปีค่ะ
อ๋อแปดขวบแปดขวบ น้องยิ้มทราบกติกาของเราแล้วใช่ไหมลูก
อะไรนะคะ
น้องยิ้มทราบกติกาของเราแล้วใช่ไหมลูก
ค่ะ
อ่า งั้นเลือกมาเลยสามแผ่นป้าย
อ่าเอาสามสี่หนึ่ง
สามสี่
นี่ค่ะ
อีกเบอร์หนึ่งลูก
สามสี่อะไรอ่ะสามสี่
สามสี่หนึ่งค่ะ
สามสี่สามสี่หนึ่งนะลูก
ค่ะ
สามสี่หนึ่งอ่า แล้วทีนี้นะโบ๊ทจะเพิ่มกติกานิดนึงเพื่อความสนุกของพวกเรานะโบ๊ทให้น้องยิ้มเลือกวีคิดสมายมาสามคนอ่าเลือกใครดีสามคน
ค่ะ
ตอนนี้มีสิงโต มีน้ำปิง มีน้องดาว มีกีตาร์ มีต้นน้ำ เลือกใครดีเอ่ยสามคน
ชอบพี่น้ำปิงค่ะ
มีน้ำปิงหนึ่งคนแล้วนะครับ อีกคนอีกสองคนครับ
จะรอ
แล้วก็น้องดาว
น้องดาว แล้วก็อีกคนนึงครับ ขออีกคนนึง
ต้นน้ำค่ะ
ต้นน้ำอ่าเดี๋ยวไปติดตามดูนะว่าสามคนนี้จะโดนอะไรเอองั้นเราไปเปิดป้ายแผ่นที่หนึ่งก่อนเลยนะครับ โอเคไหมครับ ลุ้นลุ้นนะคะว่าจะได้หางนางเงือกหรือเปล่าลุ้นนะคะลุ้นนะคะลุ้นนะคะ
โอ้โห
เปิดครับ ต้นน้ำโอ้โหต้นน้ำโอ้โหเปิดครับ ต้นน้ำโอ้โหป้ายแรกก็พลาดเลย แต่ไม่เป็นไรนะนะโบทมีสกุชชี่เป็นของรางวัลปลอบใจ โอเคไหมคะ โอเคไหมฮะเดี๋ยวไปลุ้นสองป้ายที่เหลือ
ไปกัน
ว่าจะใช่น้องดาวหรือเปล่า เออ ว่าเราจะได้หรือเปล่า
โอ้ฝนตก
เบอร์สามนะคะ เปิดครับ น้องดาว เราไปดูอีกป้ายหนึ่งไหมโอ้
เกีย
เราไปดูอีกป้ายหนึ่งไหม
หลับตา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 
ดูอีกป้ายหนึ่งดีกว่า ดูอีกป้ายหนึ่งดีกว่า เปิดครับ น้องดา วโอ้ย
ตกใจ
น้องปิ๊ง
ตกใจ
เสียดายมากเลยโอ้โหเผิดผิดแค่แผ่นป้ายเดียวเอง
ก็ดูพี่มิว เสีย ไม่เสียวมาก
แต่นะโบทจะมีของรางวัลปลอบใจเป็นสกุชชี่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ไปสุดท้าย
และสายสุดท้ายของเรานะครับผม ไปเลย สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ฮัลโหลค่ะ
ชื่ออะไรครับ
จ้าอ่าน้องปิ๊งค่ะ
น้องปิ๊ง น้องปิ๊งเพิ่งโทรมาปะคะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะคนละคนจ้า
อ๋อคนละคน โอ้ย น้องปิ๊ง เอ่อ
จ้าชื่อปิ๊งจ้า
อ๋อ อันนี้ไม่เสียงเหมือนคุณแม่เลยคุณแม่ปะครับเนี่ย
อ๋อใช่ค่ะน้องให้โทรอยู่
อ๋อ อ๋อ โทรแทนใช่ไหมคะ <laughs> โอ้
จ้าใช่พูดไม่เป็น
คุณ อ๋อ ได้ค่ะ คุณแม่ทราบกติกาของเรายังคะ
อ่าเห็นน้องบอกว่าให้เลือกแผ่นป้ายอะไรสักอย่างเนี้ยค่ะ
ใช่ให้เลือกแผ่นป้ายสามแผ่นป้ายครับผม
จ้า
ครับคุณ
อ่ามีหกหกเบอร์ใช่ไหมคะ
ให้ ใช่ มีหนึ่งถึงหกครับ เลือกมาเลยครับ หนึ่งสองสามสี่หกเอาอะไรดีคะ
เอา
ให้น้องเลือกก็ได้
เอาสองเอาเอาเลขอะไรเอาเบอร์สองค่ะ
เบอร์สองนะครับ
จ้าเบอร์อะไรอีกอีกสองเบอร์เบอร์หกจ้า
เบอร์หกจ้า อีกเบอร์หนึ่งจ้า
จ้าเบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่งจ้า เดี๋ยวเราช่วยกันลุ้นนะครับว่าจะได้หางนางเงือกหรือเปล่า
จ้า
อืม
จ้า
ทีนี้คุณแม่คะ เสริมนิดนึง
จ๋า
อยากให้ร่วมสนุกกับเรา คือเราอยากให้เลือกเดอะแก๊งของเราอะสามคนอ่าตอนนี้มีสิงโต มีน้ำปิง มีน้องดาว มีกีตาร์ มีต้นน้ำ ให้น้องเลือก ให้น้องปิงเลือกหน่อยได้ไหมคะว่าอยากได้ใครสามคนนี้
อ๋อจ้ะ ได้จ้ะ เอาเอาใครน้องกีตาร์จ้ะ
น้องกีตาร์หนึ่งคน
พี่จะรอดไหมอ่ะ
จ้า
เดี๋ยวอีกสองคนค่ะ
แล้วก็น้องต้นน้ำหนึ่งคน
ต้นน้ำคนคน
จ้ะน้องดาวด้วยจ้า
น้องดาวจ้าอ่าเดี๋ยวคุณแม่ให้น้องติดตามนะว่าสามคนเนี้ยที่เราเลือกมาจะโดนอะไร
จ้า ได้จ้า
งั้นเรามาเลือกแผ่นป้ายแรกก่อนดีกว่าครับแม่ช่วยลุ้นนะครับ
จ้าจ้า
จะได้ไหมหนังเนี่ยเปิดครับ
จ้า
น้องต้นน้ำเปิดครับ
จ้า
น้องต้นน้ำโอ้โหป้ายเป็นน้องต้นน้ำเปิดครับ
จ้า
น้องต้นน้ำโอ้โหป้ายเป็นน้องต้นน้ำคุณแม่
โอ้
น้องต้นน้ำแต่ไม่เป็นไรคุณแม่บอกน้องปิ๊งนะเออผมมีสกุชชี่เป็นรางวัลปลอบใจเดี๋ยวผมส่งไปให้
ใครต่อใครใครต่อ
อ๋อ
อ่าไม่ต้องเสียใจ
ได้ค่ะ
ต้นน้ำ
และดูดูแผ่นป้ายที่เหลือไหมครับว่าจะได้อะไรอ่า
ต้นน้
อ่าได้จ้ะ
เผื่อลุ้นเผื่อลุ้น
จ้า
แผ่นป้ายที่สองนะครับเบอร์สองเปิดครับ น้องดาวโอ้โห
ำคนสุดท้าย
โอ้ยขอดูแผ่นป้ายสุดท้ายดีกว่าว่าจะเป็นน้องดาวหรือเปล่า ดูนะครับลุ้นกันนะครับว่าแผ่นป้ายสุดท้ายจะเป็นอะไรเบอร์หก
ตา ตา ตึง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 เอามือลง
เปิดครับ สิงโต โอ้โหแต่ไม่เปิดครับ สิงโตโอ้โห แต่ไม่เป็นไรนะครับคุณแม่บอกน้องปิ้งด้วยเดี๋ยวผมเปิดครับ สิงโตโอ้โห แต่ไม่เป็นไรนะครับคุณแม่บอกน้องปิ้งด้วยเดี๋ยวผมส่งสกุชชี่เป็นรางวัลปลอบใจติดต่อกับเบอร์นี้เลยใช่ไหมครับคุณแม่ อ่าอย่าลืมให้น้องปิ้งดูนะครับว่าสามคนเราเนี่ยจะโดนอะไรเออ ขอบคุณแม่ที่ร่วมสนุกนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เอาละค่ะ วันนี้พวกเราก็สนุกสนานกันมาพอสมควรแล้วนะคะ
อ่าและที่สำคัญหางนางเงือกของเราหลุดไปแล้วอันหนึ่ง แต่ว่าเรายังเหลืออีกหลายอันเลยนะครับผม และเราจะมีของรางวัลเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย
อ่า ใช่
ให้น้องๆติดตามด้วยนะครับผม
ถ้าน้องๆ คนไหนที่อยากร่วมสนุกกับเราต้องติดตามทางเพจ Lovely Kids ของเราด้วยนะคะ
และที่สำคัญห้ามทิ้งเบอร์โทรและที่อยู่เด็ดขาดนะครับผมเพราะมันจะเป็นอันตรายกับตัวน้องๆเอง
ใช่
สำหรับเทปนี้พวกเราเด็กแกง วีคิดสมาย ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe พวกเราด้วยนะคะตรงนี้เลย
ตรงนี้เลย
และ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love love นะคะ ไทยแลนด์